สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาโชว์กุหลาบที่หน้าบ้าน กุหลาบต้นนี้เราไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลเลย กล้องก็ไม่โฟกัสอีก แต่ว่ามีแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง เขาจะเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่างอนหรือเปล่า กุหลาบนี้เขางอนเป็นไหมอะแต่ก็มีดอกที่ไม่เหี่ยวอยู่นะเนี่ย เราก็เลยงงเลยทีเนี้ย จะมีเหี่ยวอยู่ 2-3 กิ่งนี่แหละ แต่ก่อนหน้านั้นนะ ก็ดูสดชื่นทุกกิ่งเลย ก่อนที่หวยจะยังไม่ออกนะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> แต่มันก็เรื่องจริงนะ อ๋อ มีอีกอย่าง ก่อนหน้านั้นน่ะเราใส่ปุ๋ยคอกธรรมดาเลย เราก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทำให้ดินนี้มันเค็มไปหรือเปล่า แล้วดอกก็ดันมาเหี่ยวอีก เราก็ว้าวุ่นสิทีนี้ ทำตัวไม่ถูกเลย กะจะแชะโชว์เพื่อนๆสักหน่อย กุหลาบต้นนี้เราก็ปลูกนานแล้ว ออกดอกก็เยอะเหมือนกันนะ เอาไปใส่แจกันนี้หลายรอบแล้ว แต่รอบนี้หนักใจเลย ไม่เคยเจอเคสนี้ ทำไงดีนะ